ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ พี่กำลังจัดดอกป๊อปปี้ค่ะ ที่จะขายในวันผ่านศึก เพื่อช่วยเหลือทหารผ่านศึกของเราค่ะ
และดอกป๊อปปี้นี่เกี่ยวข้องยังไงกับทหารผ่านศึกเหรอคะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังค่ะ ดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ประจำวันทหารผ่านศึกนั้น ในทางสากลถือว่าเป็นดอกไม้ที่สื่อความหมายถึงทหารผ่านศึก ผู้พลีเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องมาตุภูมิอันเป็นที่รัก ซึ่งมีประวัติเกี่ยวโยงถึงสมรภูมิฟลานเดอร์ส สมรภูมิเบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ ระหว่างสัมพันธมิตรและเยอรมัน ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยสงครามโลกในครั้งนั้น ทหารพันธมิตรได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากสมรภูมินี้มากที่สุด จอมพลเอิร์ลออฟเฮกผู้บัญชาการรบที่นั่น ได้เห็นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าพิศวงที่เกิดขึ้นณสมรภูมิดังกล่าว ในบริเวณหลุมฝังศพทหาร โดยมีดอกป๊อปปี้ป่าขึ้นอยู่เดียนดาษทั่วไปทำให้เกิดเป็นลานสีแดงฉานสวยงาม ตั้งแต่นั้นมาดอกป๊อปปี้จึงกลายเป็นดอกไม้อนุสรณ์แห่งวีรกรรมของทหารผ่านศึก และเตือนใจให้ระลึกถึงเลือดสีแดงของทหารที่ได้เสียสละเพื่อประเทศชาติ และการใช้ดอกป๊อปปี้เป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึก ก็ได้แพร่หลายไปทั่วทุกประเทศ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ในวันทหารผ่านศึกปีนี้ เรามาร่วมกันซื้อดอกป๊อปปี้ เพื่อสมทบทุนองค์การทหารผ่านศึก เพื่อช่วยเหลือเหล่าทหารกล้าที่ยอมสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินไทย
สามารถซื้อได้ที่องค์การทหารผ่านศึกทั่วประเทศ และค่ายทหารใกล้บ้าน จำหน่ายในราคาดอกละ 20 บาทค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ